ช่องมู flip that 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 เดโอนะชูเกโอนะกะโฮ 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง loona กันนะครับทุกคนในตอนนี้นะครับ loona สมาชิกจาก loona เนี่ยได้มีการถูกพูดถึงนะครับจนกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมีเดียเลยนั่นก็คือ yeojin จาก loona นั่นเองนะครับ yeojin นะครับในตอนนี้กลายเป็นที่ถูกพูดถึงรวมไปถึงกลายเป็นไวรัลในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเฉพาะในทวิตเตอร์เนี่ยมีคนเข้าไปดูทั้งคลิปแล้วก็รูปภาพพร้อมกับแชร์ต่อๆกันรีทวิตต่อๆกันเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย กับ yeojin loona นะครับในชุดกะลาสีที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นชุดที่เข้ากันกับ loona มากๆเลย โดยเฉพาะ yeojin นะครับแฟนๆเนี่ยบอกว่าชุดนี้ลุคนี้ของ yeojin นั้นเนี่ยทำให้หลายๆคนถึงกับใจละลายกันเลยทีเดียว เพราะว่าทั้งน่ารักนะครับน่าทนุถนอมแล้วก็เป็นคนที่สวยมากๆ และชุดนี้เนี่ยก็ส่งให้ yeojin นั้นเนี่ยดูสวยแล้วก็น่ารักขึ้นไปมากกว่าเดิมหลายเท่าเลย ซึ่ง loona เนี่ยก็ได้มีการถูกถ่ายรูปนะครับจากแฟนๆแล้วก็นำมาเผยแพร่ต่อในโลกโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเฉพาะในทวิตเตอร์นะครับจนกลายเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆเนี่ยต้องแชร์ต่อๆกันไป จนไปถึงคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับของ loona เองเนี่ยเมื่อได้เห็นนี่นะครับก็ตกหลุมรักแล้วก็ตกหลุมเสน่ห์ของ yeojin จนต้องแชร์ต่อแล้วก็นำมาพูดถึงต่อจนกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็ในทวิตเตอร์กันไปเลย ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับมียอดดูเนี่ยมากถึงหลักแสนเลย และดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับยอดวิวที่เข้าไปดูในทวิตเตอร์เนี่ยจะมากเกือบ300,000แล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆทั้งๆที่ในตอนนั้นเนี่ยลงไปยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะครับแต่ว่ามีคนเข้าไปรับชม แล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ต่อกันอย่างมากมายเลย ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิป fancam จากแฟนคลับที่ไปรอเจอ loona นะครับในระหว่างที่จะไปทำงานมินิแฟนมีตติ้งนะครับของ loona ที่จัดขึ้นมาเพื่อพบเจอกับแฟนๆนั่นเอง ซึ่งงานมินิแฟนมีตติ้งครั้งนี้นะครับก็เป็นงานที่ loona นั้นเนี่ยออกมาพบเจอกับแฟนๆที่ไปรอเป็นกำลังใจในการอัดรายการนะครับซึ่งเป็นรายการเพลงอินกิกาโยสาวๆ loona เนี่ยก็ได้ขึ้นโปรโมทในรายการนี้ เพื่อเป็นการโปรโมทการคัมแบ็กในเพลง Flip That นั่นเองนะครับซึ่งชุดที่ใส่ขึ้น stage ในรายการอินกิกาโยเนี่ยก็เป็นชุดกะลาสีเรือที่แต่ละคนเนี่ยก็จะมีชุดหรือว่ามีสไตล์เนี่ยของตัวเองที่แตกต่างกันออกไปทางทีมงานทาง stylist costume เนี่ยก็จัดชุดให้แต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะครับใครที่เหมาะกับชุดแบบไหนทางทีมงานเนี่ยก็จัดให้แบบนั้น และของ yeojin นะครับก็ทำให้กลายเป็นไวรัลได้เลย เพราะว่าชุดเข้ากับ yeojin มากๆ และเสน่ห์ของ yeojin นั้นนะครับก็เปิดเผยออกมาให้เห็นในคลิปวิดีโอสั้นๆนี้ได้อย่างมากมายเลย เมื่อใครเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้นะครับจะต้องไม่แปลกใจแน่นอนว่าทำไมคนถึงแชร์ต่อกันเยอะมากๆ และก็มีคนคลิกเข้ามาดูนะครับเป็นจำนวน 400,000 กว่าวิวแล้วในตอนนี้ ซึ่งถือว่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับหลังจากที่มีการอัพลงไปเนี่ยเมื่อวานนี้เอง โดยคลิปวิดีโอนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ต่างรัวชัตเตอร์ถ่ายทั้งคลิปถ่ายทั้งรูปภาพของ yeojin ในขณะที่เธอนั้นเนี่ยก็โพสต์ให้แฟนๆถ่ายกันอย่างหนักมากๆและก็มีคำชื่นชมจากแฟนๆเนี่ยออกมาตลอดเลยนะครับว่าน่ารักบ้างว่าสวยงามม มากๆนะครับก็ทำให้ yeojin นั้นเนี่ยมั่นใจในตัวเองแล้วก็โพสท่าไปอีกแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชมกันนะครับว่า yeojin กับลุคนี้เนี่ยเหมาะกันได้ดีมากๆและก็อยากให้ loona นั้นเนี่ยแต่งตัวใสๆน่ารักน่ารักแบบนี้กันบ้างนะครับซึ่งชุดนี้นะครับก็เหมาะกับเพลง Flip That อีกเหมือนกันแฟนๆก็บอกว่าเมื่อทุกคนเนี่ยสวมใส่ชุดกะลาสีในแล้วขึ้นแสดงบนรายการเพลงเนี่ยมันทำให้เพลง Flip That นั้นน่ารักขึ้นมากว่าเดิมมากๆเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งลุคนะครับที่ไม่ค่อยเห็น loona เนี่ยแต่งกันแบบนี้เท่าไหร่สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ yeojin แล้วก็เป็นแฟนคลับของ loona นะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้บ้างชื่นชอบ yeojin ในลุคนี้กันไหมชื่นชอบ loona ทุกคนในลุคกะลาสีเรือกันหรือเปล่าเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับรวมไปถึงใครที่ได้ดูคลิปไวรัลนี้แล้วของ yeojin เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยOMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องOMK KPOP กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับการ comeback ครั้งนี้ของ loona กับเพลง Flip That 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 กันด้วยนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ 안녕.